ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดมู่เจิ้งอี้อยู่ที่ใด เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวถงแม่เฒ่าเจียงก็เก็บสีหน้ามุ่งร้ายของนางแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มเอ็นดูหิวแล้วหรืออีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วตงหยวนตื่นแล้วหรือยัง ความรังเกียจแวบผ่านแววตาของเจียงเสี่ยวถง มู่ตงหยวนน่าหรือ เดิมทีเห็นเขาหน้าตาไม่เลวแต่เขาขาเป๋แล้วแม่เฒ่าเจียงให้สินสอดจำนวนมากพร้อมรับปากว่าทรัพย์สินกองโตของครอบครัวแม่เฒ่าเจียงจะเป็นของนางทั้งหมดนางจึงได้แต่งเข้ามานึกไม่ถึงว่าคนผู้นั้นจะท่าดีทีเหลวอย่างที่เล่าลือกัน ไม่แม้แต่ท่าดีก็ยังไม่มี นางแต่งมาแล้ว เพื่อทรัพย์สินมากมายนั้นคงทำได้เพียงต้องทนแล้ว ยังไม่ตื่นเจ้ากะสามีเหนื่อยมากแล้วให้เขานอนต่ออีกหน่อยเถอะเจ้ากะเจียงเสี่ยวถงขมวดคิ้วแซงทำเป็นเขินอาย ถูกแล้วแล้วให้เขานอนให้มากหน่อยเมื่อเห็นสีหน้าของเจียงเสี่ยวถงแม่เฒ่าเจียงก็รู้ว่าสำเร็จแล้ว นางกังวลมาโดยตลอดว่ามู่ตงหยวนจะบาดเจ็บไปถึงส่วนอื่นตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบใดๆเท่านี้ก็สำเร็จแล้ว นางเพียงแค่รออุ้มหลานชายแล้ว มู่ต้าไห่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งรอกินข้าวอยู่ในลานบ้าน ในตอนนี้เอง ลูกสุนัขตัวหนึ่งก็โผล่เข้ามา ทันทีที่มู่ต้าไห่เห็นลูกสุนัขตัวนั้นก็รู้สึกคุ้นตาอยู่บ้างเขาพยายามนึกดูสุดท้ายจึงจำมันได้ ท่านแม่มู่ต้าไห่เรียกแม่เฒ่าเจียงท่านรีบออกมาดูเร็วเข้า แม่เฒ่าเจียงค่อนข้างมีความอดทนกับลูกชายของนางเองแน่นอนว่ายกเว้นมู่ต้าซาน ตอนนี้มู่ต้าซานเริ่มเจริญก้าวหน้าแล้ว นางมีใจอยากคืนดีกับเขาทว่าความเย็นชาห่างเหินไม่อาจละลายได้ในเวลาอันสั้นมู่ต้าซานไม่คล้อยตามนางแม้แต่น้อยหลังจากร่วมงานแต่งของมู่ตงหยวนแล้วเขาก็จากไปใช้ชีวิตในบ้านโทรมๆหลังเล็กของเขา แม่เฒ่าเจียงเห็นสุนัขตัวนั้นก็จำมันได้ในทันทีนั่นไม่ใช่สุนัขของนางสารเลวมู่ซือวี่หรือ เป็นของนางท่านแม่ จับมันเอาไว้วันนี้พวกเรากินเนื้อสุนัขกันมู่ต้าไห่ถูไม้ถูมือมองเสี่ยวเฮยอย่างโหดเหี้ยม เสี่ยวเฮยสัมผัสได้ถึงอันตรายมันวิ่งหนีมู่ต้าไห่ จับมันไว้มู่ต้าไห่ตะโกนขึ้นแม่เด็กๆเจ้าก็ออกมา ถังซื่อได้ยินเสียงจึงวิ่งปรีออกมาในมือถือตะกร้าเอาไว้ แม่เฒ่าเจียงลังเลใจเล็กน้อยหากมีคนเห็นเข้าแล้วรู้ว่าพวกเราจับสุนัขของนางสารเลวคนนั้นนางสารเลวคนนั้นมาบ้านเราจะทำอย่างไร ท่านแม่ เหตุใดตอนนี้ท่านขี้ขลาดเช่นนี้ถังซื่อเอ่ยเย้ยหยันแต่ก่อนมู่ซือวี่อยู่ต่อหน้าท่านเชื่อฟังท่านถึงเพียงนั้นตอนนี้ท่านกลับนับวันยิ่งหวาดกลัวนางแล้วไม่แปลกใจว่าเหตุใดนางไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย เหลวไหลข้าจะกลัวนางหรือ เช่นนั้นท่านก็จับมันสิสุนัขตัวโตเช่นนี้พวกเราเอามันมากินเถอะ แม่เฒ่าเจียงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันได้จับมัน เมื่อถูกหลายคนล้อมจับเสี่ยวเฮยก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมามันรีบวิ่งเข้าไปข้างใน นั่นเป็นห้องตงหยวนให้ตงหยวนปิดประตูจับมันไว้แม่เฒ่าเจียงเอ่ยขึ้นอย่างยินดี จัดการมู่ซือวี่นางสารเลวคนนั้นไม่ได้จับสุนัขของนางมากินก็ระบายโทสะของนางได้เช่นกัน มู่ตงหยวนยังนอนอยู่บนเตียงเขาจะลงมาช่วยจับสุนัขได้อย่างไรข้างนอกตะโกนอยู่เป็นนานสองนานทว่าข้างในยังคงไร้เสียงตอบรับจากเขา ชู่อย่าเอ็มมาเทิงไปอยากให้ผู้อื่นได้ยินเจ้าหรือถังซื่อเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบจริงสิเจิ้งอี้เล่าเหตุใดยังไม่เห็นเขาออกมา ปังปัง ทันใดนั้นเองก็มีคนมาเคาะประตู ฮ่องฮ่องเสี่ยวเฮยเห่าสองครั้งอย่างให้ความร่วมมือ จับเจ้าสุนัขตัวนั้นเอาไว้ แม่เฒ่าเจียงเดินออกไปข้างนอกพลางเอ่ยกำชับ คงไม่ใช่มู่ซือวี่มากระมังถังซื่อเอ่ยพึมพำเสียงเบาจะให้มันเห่าไม่ได้รีบจับมันไว้ แม่เฒ่าเจียงเดินไปเปิดประตูส่วนคนอื่นๆพยายามขังล้อมจับเสี่ยวเฮยเอาไว้ อย่างไรก็ตามเมื่อเปิดประตูออกไปกลับไม่พบมู่ซือวี่แต่เป็นลู่อี้และเซี่ยคุณด้านหลังพวกเขายังมีคนอีกหลายคนตามมาล้วนแต่เป็นคนในหมู่บ้าน การเคลื่อนไหวนี้ เหตุใดจึงดูไม่เหมือนแค่มาเอาสุนัขคืนเล่า สุนัขบ้านเราหลุดเข้าไป เรามาเอาคืนลู่อี้เอ่ยเสียงเรียบรบกวนให้ข้าเข้าไปเถอะ แม่เฒ่าเจียงหวัดผวาบรรยากาศกดดันเช่นนี้ ก่อนหน้านี้แม้ลู่อี้จะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทางการแม่เฒ่าเจียงยังคงยำเกรงต่อหน้าเขาทุกครั้งจึงกล้าเพียงแค่รังแก มู่ซือวี่ตอนที่ลู่อี้ไม่อยู่บ้านเท่านั้น ทันทีที่แม่เฒ่าเจียงขยับออกไปข้างๆนางก็รู้สึกตัวทันที เหตุใดนางต้องหลีกทางให้ด้วยเล่านี่เป็นบ้านของนาง พวกเจ้าเข้าไปไม่ได้ พวกเจ้าจะทำอะไร ลู่อี้กับเซี่ยคุณมองหน้ากัน พวกเขาคนหนึ่งไปที่ห้องของมู่ตงหยวนและอีกคนไปที่ห้องของมู่เจิ้งอี้ ส่วนคนอื่นๆนั้นพากันค้นหาไปทั่ว หากแม่เฒ่าเจียงฉลาดสักนิดก็จะรู้ว่าการกระทำของพวกเขาแปลกพิสดารเพียงใดหากแค่เพียงหาสุนัขตะโกนเรียกชื่อสุนัขเลยก็ได้ตามเสียงของสุนัขไปก็รู้แล้วว่ามันอยู่ทางใดทว่าพวกเขาเข้าประตูมาสุ่มค้นหาไปทั่ว มู่ซือวี่รออยู่ข้างนอกเหยาซื่อและครอบครัวก็อยู่กับนาง พอได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวข้างในมู่ซือวิพลันกังวลขึ้นมาหากไม่พบสิ่งใดขึ้นมานั่นหมายความว่าพวกเขากล่าวหาครอบครัวมู่ด้วยนิสัยของแม่เฒ่าเจียงแล้วเรื่องวันนี้อาจไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่า นี่พวกเจ้ากำลังทำอะไรแม่เฒ่าเจียงแผดเสียงขึ้นมาพวกเจ้านำอะไรออกมาจากห้องของอี้เอ๋อ มู่ซือวิได้ยินเสียงจากข้างในจึงเปิดประตูเดินเข้าไปพวกเหยาซื่อก็เดินตามเข้าไปเช่นกัน เป็นอย่างไรบ้างมู่ซือวิเดินเข้าไปหาลู่อี้ ลู่อี้ส่งผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งให้นางกลิ่นบนนี้เหมือนกับกลิ่นบนร่างกายของต้าจู้ เช่นนั้นก็เป็นมู่เจิ้งอี้ที่ทำมู่ซือวิขมวดคิ้วแล้วคนเล่า ไม่อยู่ที่บ้านลู่อี้ตอบ แม่เฒ่าเจียงไม่รู้ว่าพวกเขากำลังเอ่ยเรื่องอะไร เหตุใดพวกเจ้าจึงมาเอาของของอี้เอ๋ออีกอย่างพวกเจ้ามาค้นบ้านเราเช่นนี้คิดจะทำอะไรกัน หัวหน้าหมู่บ้านเล่าข้าอยากพบหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านเดินเข้ามาข้ามาแล้ว ถึงจะไม่อยากพบข้าข้าก็ต้องมาอยู่ดี หัวหน้าหมู่บ้านท่านดูพวกเขาเข้ามารื้อค้นสิ่งของในบ้านพวกเราจนกระจัดกระจายสิยุ่งกับสิ่งของของเจิ้งอี้ของพวกเราด้วยแม่เฒ่าเจียงฟ้อง มู่ซือวิส่งผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นให้กับหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านท่านดูสิ กลิ่นนี้เหมือนกับกลิ่นที่อยู่บนร่างกายของต้าจู้ทว่ากลิ่นนี้กลับเข้มข้นกว่าบนตัวของต้าจู้กลับมีกลิ่นเพียงเล็กน้อย มู่เจิ้งอี้อยู่ที่ใดหัวหน้าหมู่บ้านถามแม่เฒ่าเจียง เจียงเสี่ยวถงมองดูลู่อี้ หล่อเหลายิ่งนัก หากมู่ตงหยวนหน้าตาดีได้ครึ่งหนึ่งของเขาเช่นนั้นนางคงโชคดีที่ได้แต่งงาน ในตอนนี้เองมู่ตงหยวนก็เดินออกมาเขาเห็นเจียงเสี่ยวถงมองลู่ไม่วางตาพร้อมใบหน้าแดงก่ำดวงตาของเขาพลันเต็มไปด้วยความโกรธ ถ้าเจ้าไม่อยากตายก็ซื่อสัตย์หน่อยจะดีกว่ามู่ตงหยวนเอ่ยถักถาง เจียงเสี่ยวถงหันกลับไปมองเขาแล้วเอ่ยด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยสามีท่านพูดอะไรผู้อื่นเขาเพียงยืนอยู่ที่นี่พักหนึ่งเท่านั้น ล้วนไม่ได้ทำสิ่งใดทั้งสิ้น มู่ตงหยวนเดินเข้าไปในครัวด้วยสีหน้าเฉยชา ในครัวมีของเหลือจากงานแต่งของพวกเขาเพิ่งอุ่นเมื่อครู่นี้เขาจึงตักมากิน ส่วนละครตลกข้างนอกนั่นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา เจิ้งอี้ไม่อยู่ที่บ้านแม่เฒ่าเจียงเอ่ยขึ้นหัวหน้าหมู่บ้านนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พวกท่านสร้างเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้คิดจะทำอะไร เจ้านำของสิ่งนี้ไปให้ท่านหมอจูกับท่านหมอกงงดูถามว่าใช่สิ่งเดียวกันหรือไม่หากว่าใช่เช่นนั้นก็ไปนำตัวมู่เจิ้งอี้มาเดี๋ยวนี้หัวหน้าหมู่บ้านสั่ง มู่เจิ้งอี้ชาวบ้านคนหนึ่งโพล่งขึ้นมาเมื่อครู่นี้เพิ่งเห็นเขาออกไปจากหมู่บ้านคงจะเข้าไปในเมืองแล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยแปดสิบสองนำเงินมามีประโยชน์กว่า แม่เฒ่าเจียงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทว่ามีเรื่องกับครอบครัวลู่อี้ไม่ใช่เรื่องดีอะไรนัก ทันทีที่ลู่อี้และคนอื่นๆออกไปแล้ว นางก็รีบไปถามคนในหมู่บ้านทันทีเมื่อนางรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับต้าจู้ด้วยความรีบร้อนนางจึงให้มูต้าไห่ออกไปตามหามู่เจิ้งอี้ในเมืองทันที มู่ต้าไห่ยังคงรู้สึกเป็นห่วงลูกชายคนนี้เมื่อรู้ว่าลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านกำลังจะเข้าเมืองไปจับมู่เจิ้งอี้ เป็นตายร้ายดีอย่างไรเขาก็ต้องตามไป ถังซื่อเดินกลับไปกลับมาอยู่ในลานบ้านกระวนกระวายราวกับมดในหม้อ อี้เอ๋อเลอะเลือนโดยแท้เหตุใดเขาจึงต้องไปล่วงเกินต้าจู้ด้วย เหยาซื่อหญิงปากร้ายผู้นั้นเกาะขาลู่อี้อยู่แท้ๆไปก่อกวนต้าจู้ไม่เท่ากับไปก่อกวนลู่อี้หรือพวกเขามีชีวิตที่ดีแล้วเหตุใดต้องไปหาเหาะใส่หัวอีก มู่ซือเจียวกำลังป้อนข้าวต้มให้ลูกของนาง เด็กเงียบเสียงไม่ร้องให้กระจองแองอีกต่อไปเพียงแต่ความเร็วในการกินข้าวเร็วอยู่บ้างเห็นได้ชัดว่าหิวเป็นอย่างมาก ถังซื่อเดินเข้าไปหามู่ซือเจียวหากอีกเดี๋ยวกลายเป็นพี่ของเจ้าทำจริงๆเจ้าก็ยอมรับผิดเสียรู้หรือไม่ มู่ซือเจียวหยุดป้อนข้าวต้มเงยหน้าขึ้นมองถังซื่อทันทีท่านเป็นแม่แท้ๆของข้าจริงหรือเหตุใดข้าต้องยอมรับในสิ่งที่ข้าไม่ได้ทำลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านดีเพียงนั้นท่านก็ไปช่วยยอมรับแทนเขาเสียสิ อยากตายหรือถังซื่อเอื้อมมือไปบีบแขนของมู่ซือเจียวเหตุใดต้องตะโกนเสียงดังกลัวว่าผู้อื่นจะได้ยินไม่ชัดใช่หรือไม่ โธ่เอ่ยพี่สะใภ้ท่านก็อย่าทำให้เด็กตกใจเลยเจียงเสี่ยวถงเอ่ยด้วยรอยยิ้มเรื่องนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไร ท่านอย่าได้ใจร้อนไปเลย สีหน้าของถังซื่อเยือกเย็นนางเอ่ยด้วยท่าทีประชดประชันเรื่องนี้ไม่ได้ตกใส่หัวเจ้า แน่นอนว่าเจ้าไม่ร้อนใจอยู่แล้ว พี่สะใภ้พูดอะไรน่า พวกเราเป็นคนครอบครัวเดียวกันเรื่องของท่านก็คือเรื่องของข้าต่อให้เขาทำจริงๆแล้วละก็พวกเราก็สามารถหาข้อแก้ตัวบอกปัดได้ไม่ใช่หรือ ถึงแม้ถังซื่อจะมองเจียงเสี่ยวถงผู้นี้ไม่ออกแต่มักจะรู้สึกเสมอว่าหญิงชอบยั่วยวนผู้นี้ภายหน้าไม่รู้ว่าจะสร้างความวุ่นวายให้ที่บ้านเพียงใด นางนึกตามคำของเจียงเสี่ยวถง ใช่แล้วในเมื่อไม่มีหลักฐานเหตุใดจึงคิดว่าพวกเขาจงใจทำร้ายต้าจู้หากจะโทษก็ทำได้เพียงโทษที่ต้าจู้โชคไม่ดีเท่านั้นพวกเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ต้าจู้สงบลงแล้ว ทันทีที่ทราบสาเหตุเพียงแค่สั่งยาให้ถูกต้องก็หายดีแล้ว ข้าละไม่เข้าใจจริงๆเหตุใดมู่เจิ้งอี้จึงอยากทำร้ายต้าจู้ของพวกเราเหยาซื่อเอ่ยขึ้นต้าจู้ของพวกเราเป็นคนซื่อสัตย์มาโดยตลอด อีกทั้งยังไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับมู่เจิ้งอี้ เรื่องที่กับดักบ้านพวกท่านมีเพียงพรมาติด มีกี่คนที่รู้ ลู่อี้ที่อยู่ด้านข้างเอ่ยถามขึ้นมา ตอนนั้นพวกเราตกใจเสียงจึงดังไปหน่อย พอดีกับที่ถังซื่อหญิงปากร้ายในหมู่บ้านผ่านมาพอดี นางถามข้าว่าเกิดอะไรขึ้นข้าก็บอกไปหมู่บ้านพวกเราเป็นเช่นนี้เสมอเคยมีความลับที่ใดกันคนหนึ่งรู้เท่ากับคนทั้งหมู่บ้านรู้แล้ว นั่นก็หมายความว่าทุกคนรู้ว่าข้าเป็นคนวางกับดัก เพียงพรนั้นตกลงมาในกับดักของข้า หากมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เช่นนั้นก็เป็นข้าที่นำมา เหยาซื่อประหลาดใจลู่อี้ เจ้ากล่าวเช่นนี้หมายความว่ามีคนทำให้ครอบครัวเราผิดใจกันหรือ เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นลู่อี้เอ่ยขึ้นข้าก็ไม่แน่ใจเช่นกัน เจ้าฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนี้ เจ้าว่าอย่างไรก็ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ เลวจริงๆจิตใจชั่วร้ายอะไรอย่างนี้เหยาซื่อตกยังดีที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของเขามิเช่นนั้นพวกเราคงโง่เกินทนแล้ว ท่านหมอจูสามีของข้าเป็นอย่างไรบ้างจางโม่หลานเอ่ยถามขึ้นมา วางใจเถอะไม่เป็นอะไรแล้วท่านหมอจูเอ่ยช่วงนี้ก็ทานอาหารเบาๆไปก่อนอย่าได้หักโหมเกินไปนัก แค่รอให้พิษในร่างกายของเขาระบายออกก็ดีขึ้นแล้ว ไม่กี่ชั่วยามต่อมาลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านก็คุมตัวของมู่เจิ้งอี้กลับมาแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านนำผู้อาวุโสในหมู่บ้านหลายคนไปสอบสวนมู่เจิ้งอี้ ส่วนชาวบ้านเฝ้าดูอยู่ข้างนอกฟังความเคลื่อนไหวจากด้านใน เจ้าไม่รู้หรือหัวหน้าหมู่บ้านเย้ยหยันมู่เจิ้งอี้เจ้านำของสิ่งนี้กลับมาจุดของสิ่งนี้เองเจ้าไม่รู้หรือว่ามันมีไว้เพื่ออะไร มู่เจิ้งอี้ตอบโดยไม่แม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้าหัวหน้าหมู่บ้านข้าไม่รู้จริงๆว่าธูปนี้มีไว้ทำอะไรข้านึกว่ามันมีไว้เพื่อขับไล่แมลงข้าจึงจุดมัน บริเวณนั้นมีแมลงไม่น้อยพวกท่านก็รู้ ธูปนี้มาจากที่ใดหัวหน้าหมู่บ้านถามอีกครั้ง ผู้อื่นให้ข้ามา ใครให้มา คนรู้ใจของข้ามู่เจิ้งอี้เอ่ยนางไม่อยากแยกจากข้า ก่อนที่นางจะไปจึงให้ธูปข้ามาเล็กน้อย บอกว่าใช้ขับไล่แมลงได้ พูดจาไร้สาระหัวหน้าหมู่บ้านตำหนิหอมอมตะขับไล่แมลงได้ด้วยหรือ หัวหน้าหมู่บ้านท่านรู้เรื่องหอมอมตะด้วยหรือมู่เจิ้งอี้ยิ้มกึ่งไม่ยิ้ม ค่ะ แม่เฒ่าเจียงที่ยืนอยู่ด้านข้างเอ่ยขึ้นหัวหน้าหมู่บ้านในเมื่อเป็นการเข้าใจผิด เช่นนั้นก็แล้วไปเถิด พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าต้าจู้เกือบเป็นบ้าไปแล้วหัวหน้าหมู่บ้านโมโหกับครอบครัวนี้เหลือเกินแค่กล่าวออกมาง่าย หาไม่กี่ประโยคก็จะให้แล้วไปงั้นหรือ เช่นนั้นต้องการอะไร แม่เฒ่าเจียงแสดงท่าทีอำนาจบาตรใหญ่ข้าจะชดใช้ให้เขาหนึ่งตำลึงเงินเอาไปรักษาร่างกายของเขาเช่นนี้คงได้กระมัง หนึ่งตำลึงเงินจะไปพอได้อย่างไรกันเหยาซื่อที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นห้าตำลึง นี่เจ้าคิดจะปล้นกันหรือแม่เฒ่าเจียงตบโต๊ะหิน พวกเจ้าทำร้ายลูกชายของข้าไม่ควรมีคำอธิบายหน่อยหรือ บอกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจใครใช้ให้ต้าจู้ของพวกเจ้าเคราะห์ร้ายเองเล่า หัวหน้าหมู่บ้านลู่อี้ที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นท่านสามารถตรวจสอบที่มาของธูปนี้ก่อนได้เท่าที่ข้ารู้ ธูปนี้ใช่ว่าจะมีขายทุกร้านจะต้องผ่านช่องทางพิเศษมาเป็นแน่ ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นหากจะซื้อธูปประเภทนี้ต้องลงชื่อไว้กล่าวคือผู้ใดเป็นคนซื้อธูปนี้ไปเพียงแค่สอบถามกับเจ้าของร้านก็จะรู้แล้ว ห้าตำลึงก็ห้าตำลึงแม่เฒ่าเจียงกล่าวข้าจะจ่ายให้ห้าตำลึงเรื่องนี้ก็ให้แล้วกันไปเถอะ เหยาซื่อมองต้าจู้ต้าจู้ เจ้าว่าอย่างไร ท่านแม่ว่าเช่นไรก็ทำเช่นนั้นเถิดต้าจู้ตอบ ได้เช่นนั้นก็ห้าตำลึงเหยาซื่อแบมือไปทางแม่เฒ่าเจียง แม่เฒ่าเจียงรู้สึกหวาดกลัวลู่อี้โดยสัญชาตญาณเมื่อเห็นว่าเงินห้า ตำลึงเงินสามารถแก้ปัญหาได้นางก็รีบเข้าไปข้างในหยิบเงินมาให้เหยาซื่อทันที ท่านป้าเจียงร่ำรวยเพียงนี้เชียวหรือแต่ก่อนตระหนี่ทีเหนียวเพียงนั้น ตอนนี้กลับนำห้าตำลึงเงินออกมาให้ตาไม่กระพริบ มู่ตงหยวนเคยอยู่กับนายน้อยหวังนานถึงเพียงนั้นมู่ซือเจียวก็กลายเป็นอนุของนายน้อยหวังอีก หากนางเก็บหอมรอมริบไว้ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายได้เชียวละมีเงินก็เป็นเรื่องธรรมดา คนในหมู่บ้านถกเถียงกันเรื่องครอบครัวของแม่เฒ่าเจียง ละครตลกไม่มีให้ดูอีกแล้วพวกเขาจึงแยกย้ายกันไป ทันทีที่คนเหล่านั้นไปแล้วแม่เฒ่าเจียงก็ปิดประตูทันที มู่ซือวิถามลู่อี้ว่าท่านให้ป้าเหยาของเงินห้าตำลึงหรือ ถึงแม้เรื่องนี้จะไปถึงศาลาว่าการมู่เจิ้งอี้ก็ไม่ได้รับโทษร้ายแรงถึงเพียงนั้นอย่างมากคงถูกโบยเพียงสิบกว่าไม้เป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นดูนายอำเภอคนปัจจุบันที่ไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้หากให้หัวหน้าหมู่บ้านจัดการเรื่องนี้อย่างมากมู่เจิ้งงออี้ก็คงได้แค่คุกเข่าอยู่หน้าธงบรรพบุรุษลู่อี้กล่าวต่อยิ่งไปกว่านั้นมู่เจิ้งอี้ผู้นี้อีกไม่นานคงก่อเรื่องร้ายแรงเหตุใดต้องมัวรำคาญใจกับเขา เรื่องนี้ข้าเชื่อ ข้าว่าบ้านพวกเขาคงไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขแม้เพียงวันเดียวมู่ซือวิกล่าวครั้งนี้ก็แล้วไปเถิดหากมีครั้งหน้าซัดเขาก่อนค่อยว่ากันทีหลัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ